หืม ขออนุญาตเจ้าของบ้านหรือยัง จะมาสร้างรังปักหลักกันอยู่ตรงเนี้ย ดูดู ดูนกเขาสองตัวเนี่ย สงสัยจะทำบุญทำกรรมร่วมกันมานะหืม ถึงอยากจะมาสร้างรังตรงเนี้ย มันมีความปลอดภัยทำเลเหมาะสมยังไงหืม ดูนะท่านผู้ชม มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วล่ะ เขาคงแบบเสาะหามานาน <laughs> ใช่ไหม หืม ใช่สองตัวที่ออกจากไข่หรือเปล่าเนี่ยหืม แหมสุดท้ายก็จะมาอยู่นี่ถาวรเลยนะ ใช่ไหม คิดเหรอว่าตรงนี้จะปลอดภัยฮะ ไม่กลัวโดนจับทอดเหรอหืม ว่าไง แน่ใจ Are you sure? <laughs> บินไป จะเสร็จเขาปักหลักเขาจะวางไข่เขาจะผสมพันธุ์ทำรัง ชัยภูมิตรงนี้น่าจะเป็นที่ที่เขามองแล้วว่า เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว